สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมมุกมีหาผมเป็นขี้ใช้ชื่อเฟซไปก่อนแล้วกันก็ตอนนี้อยู่ในเกม case animatronics นะครับเกมนี้กูก็เล่นจบไปหลายตาแล้วนะเสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะเพราะว่ากวาดสดๆเลยโอเคอย่าลืมสวมหูฟังนานไงไอ้สัตว์กูไม่ได้สวม โอเคเปิดมา
Looks like I fell asleep.
เราเป็นคนมารยาทดีครับ แล้วก็เปิดประตูตรงนี้ เสียงอะไรวะแล้วตรงนี้มันก็จะเปิดมานั่นเองนะครับผม ซึ่งเราไม่ต้องใส่รหัสนั่นเองนะฮะแล้วก็เดินมาตรงนี้เลย เยี่ยมแล้วก็สับไฟลงบึ้มและหลังจากนั้นครับ ไม่ตกใจหรอก
What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
เดี๋ยวจะบู อะไรวะดูเหมือนว่ากิจการเป็น ชุดพิซซ่านี่มึงได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Five Nights at Freddy's ใช่ไหมฮะ เจอกระดาษอีกแล้วครับผมนะ จากที่แฟนเรากูขี้เกียจอ่านเว้ยเจอกระดาษตรงนี้เราจะไปเก็บกระดาษอย่างเดียวครับ ถึงแม้มันจะเก็บแล้วทำอะไรไม่ได้ก็เถอะแต่ผมจะเก็บ เสียงอะไรวะโอ้ไปหารหัสกันไปหารหัสไปหารหัส ตรงนี้ต้องใช้คีย์การ์ดโอเครหัสคือ6352 6352 6352ต้องคีย์การ์ดแล้วก็ แช่ จับไม่ตกใจหรอก6352
Well,
ฮะจำ ได้
need to find the electrical panel.
ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเหลี่ยมมากๆวะ แล้วก็เปิดตรงนี้
That's
แล้วก็ไปรับโทรศัพท์ เดี๋ยวขออนุญาตพัก stamina กัน <gasps> โทรศัพท์ก็มันหายไปแล้ว รอยเลือดก็หายไปด้วยเย็ดเข้ รับโทรศัพท์
Well, starting to remember?
No.
How do you like my gift?
No.
Like it?
No.
Like it?
มันอยู่ตรงนู้น วิ่งไปเปิดประตูแล้วเราต้องรีบหนี
I don't think you have any idea how fast I really am.
ไปตรง นี้ ตอนนี้
I'm fast as fuck, boy.
แล้วเราก็ปิด ว้าว Home Sweet Home บวก case animatronics บวก Five Nights at Freddy's นี่มันเกมอะไรกันเนี่ย โอเคครับมันเข้ามาแล้ว มันจะเข้ามาฆ่าฉันแน่ๆเลย ออกไปสิ
Nope.
ออกไปดิเฮ้ย
Nope.
รู้สึกว่าเสียงมัน จะเดินไปทางอื่นแล้ววะยังก็จะผ่านหน้าเราเป็นทีเฮ้ย ครับตอนนี้ก็หาคีย์การ์ดนะฮะมันจะอยู่แถวนี้แหละนี่ไงเจอคีย์การ์ดแล้ว
Hey.
Looks like it is the key card for some door.
ขออนุญาต survey เส้นทางกัน อ๋อ โอ้ shit shit ชิบหายแล้ว ไม่เข้ามาทางนี้นะเว้ยไม่เอานะเพื่อน ไม่ นี่มึงไม่เห็นกูจริงดิ ไปแล้วโว้ยหูขึ้นสีแดงเปี้ยเลย เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน แอบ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  โอเคจบครับโอ้โห
Building is lit.
ฮะเสียงอะไรวะ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามางอกไอสัตว์ทุเรศที่ผายเลยมึงเนี่ย
I remember there was a charger in Ben's room.
ซึ่งในจังหวะนี้เราอย่าเสียเวลาไปหาห้องของเบนนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะล็อกเปิดไม่ได้ แล้วเราต้องไปหยิบประแจ <laughs> ในการไปไข ใช่ไหม มันมีกูไปแล้วนะ ไปแล้วครับผมอันนี้ต้องเงียบๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าเจ้าแมวมันหูดีมากอะขอบอกเนี่ยเห็นรูปหูกระพริบตึ๊บๆนะฮะโอเค เจอตรงนั้นแล้วรีบไปเปิดดีกว่า ไอแมวจะได้ spawn ไม่ได้
Let's try to open the door.
อันนี้อะไรกระดาษครับไม่อ่าน อะไรตึ้งๆอยู่ในนี้อ่ะ ไอสัตว์มันก็ทุบอยู่นั่นแหละ โอเคครับแล้วหลังจากนี้แล้วก็เปิดมาตรงนี้ เอาเป็นว่าผมจะรออยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆเลยนะ เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด เอ้า ชิบหาย เฮ้ย ช่วยด้วย <laughs> เออ ได้แล้ว โอ้โห โอเคตอนนี้ เฮ้ย ว่างแล้ว ขอให้ว่างเถอะขอร้อง ไปกันครับ เอ๊ะ ทำไมลูกหูมันขึ้นจังหวะนี้แหละ ทึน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 เดี๋ยวเร็ว เอ้ยทางนี้ โอเคได้แล้ว ก็ไม่เห็นจะยากเลยนี่หว่าแต่ผมยังไม่ตายเลยนะเนี่ย
Let's see what's on a computer screen. Bruh. I knew it. Fire.
โอเคได้แล้วโอเคแล้วเราก็รอตรงนี้นะฮะ รอให้แบตมันเต็มก่อน ซึ่งมันก็ชาร์จเร็วอยู่ แต่เราค่อยไปหยิบคีย์การ์ด ทีนี้ก็เหลือหาคีย์การ์ด
Nope. Nope.
ไม่มี อันนี้มีน่า
Looks like it is the key card for some door.
โอเค มันจะมีที่ให้แอบใต้โต๊ะตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นต้องไปเป็น step step นะฮะอย่าเพิ่งแชทมาตอนนี้ดิเพื่อน มันจะมีรหัสตรงนี้นะฮะ ให้เราไปเปิดในแอร์ ซึ่งแอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะฮะ ไม่มีผลกระทบตัวเกม 4240โอเค
What do you want me to remember?
ง่ายอะไรสิ้นดี หลังจะมีเจ้าแมวโดดลงมา
The academy.
เอ้า
Get out of here already!
Still alive, Bishop? Bravo!
ใช่กูเก่ง
You are a good mouse for my
โอเคน่าจะไปแล้วล่ะ4240 4240แบบนี้แหละแล้วเราก็แอบตรงนี้ แล้วก็รอเกมมัน save ครับ <laughs> แบตเหลือ56ไอสัตว์ถ้าปิดมึงแบตเสื่อมปะเนี่ย นี่มึงก็เปลี่ยนเพจใช่ไหม <laughs> โอเค ตอนนี้เกม save แล้วฮะ ซึ่งผมได้ยินเสียงตีนโอ้ฉันจะไปเอาคีย์การ์ดสีแดง ไอสัตว์ไม่ใช่ lockpick เรา เอ๊ะ อุ้ยเหี้ยชิบหายแล้วพ่อมึงมาไอสัตว์ ชิบหายแล้ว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 อู้ ไม่ลองไม่รู้ครับ ทึนทึนทึนทือดื้อทึนแอบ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 ใต้โต๊ะ ไม่ต้องแอบเลยสัตว์ ปิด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 แต่แล้วก็หยิบ
Looks like it is the key card for some door.
จบครับ ทีนี้เอาคีย์การ์ดสีเหลืองไปเปิด ตรงนี้ มาเข้ามาในห้องเราครับ เนียนๆไว้ก่อน ออกไป มันไม่มีใครเพื่อน ออกไป ออกไป ไม่ออกไปเรา
Nope.
มันบั๊กแล้วล่ะ วิธีแก้บั๊กก็ง่ายๆครับผมนะ ไหนเพื่อน เฮ้ยเสียงคนมา something มาจากทางนี้ โอ้โห เจ้าแมว
But I'm gonna be butt ass naked.
มาซิ่งฟรีนันนิ่ง กูเป็นเทพ ไอสัตว์ไม่เล่นแล้ว
だけどやっぱり雨は降るんだね。特に打たれないだって強がりさえ届かないんだって。わかってるんだよ、そんな全部今すぐ流れてしまうように。